สวัสดีค่ะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องการหาลิมิตของฟังก์ชันที่อยู่ในรูปค่าสัมบูรณ์แล้วนะคะ วันนี้เราลองมาดูวิธีการหาลิมิตของฟังก์ชันเป็นช่วงกันบ้างนะคะ อย่างตัวอย่างที่ สิบสอง ที่เห็นอยู่นี่นะคะ ลิมิตของฟังก์ชัน แบบเป็นช่วงเนาะ เป็นช่วงยังไง ก็ดูที่ ฟังก์ชันค่ะ ฟังก์ชันแบ่งเป็นสองช่วงอันนี้นะคะ ก็คือเขาบอกว่าฟังก์ชันน่ะจะใช้ค่าด้านบนเนี่ยคือ root x ลบสี่เนี่ย เมื่อ x มากกว่าสี่ แต่ถ้าเกิด x น้อยกว่าสี่จะใช้เป็นแปดลบ สองเอ็กซ์ แปลว่า เงื่อนไขกำหนดของฟังก์ชันน่ะมีสองแบบ ตอนที่เราจะแทนค่าฟังก์ชันไหนเนี่ย อันนี้ถือเป็นฟังก์ชันเดียวกันนะคะ แต่ว่ามันเป็นแบ่งเป็นช่วง น้อยกว่าสี่กับมากกว่าสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราหาค่าลิมิตเนี่ย เมื่อ x เข้าใกล้สี่ ถ้า x เข้าใกล้สี่ด้านซ้ายจะเป็นช่วงที่ x น้อยกว่าสี่ แต่ถ้า x เข้าใกล้สี่ด้านขวาจะเป็นช่วงที่ x มากกว่าสี่ ค่ะ ดังนั้นเวลาเราพิจารณาลิมิตซ้ายลิมิตขวาในช่วงนี้จึงแตกต่างกันค่ะ มาดูเนาะเขาอยากหาค่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สี่ ก็คือลิมิตของฟังก์ชันนี้นั่นเอง แต่เราไม่สามารถที่จะแทนค่าสี่เข้าไปได้เลย เพราะว่ามันมีช่วงอยู่สองช่วง ดังนั้นเราจึงต้องพิจารณาสองอย่างก็คือพิจารณาลิมิตซ้ายกับลิมิตขวา เนื่องจาก นะคะ เนื่องจาก เอานี้ก่อนค่ะ เราจะดูลิมิตซ้ายเนาะ เนื่องจาก f(x) เท่ากับ เอาตัวล่างก่อน เอาลิมิตซ้าย เท่ากับแปด ลบ สองเอ็กซ์ เมื่อ x น้อยกว่าสี่ ก็คือลิมิตด้านซ้าย วิ่งเข้าหาสี่ด้านซ้ายก็คือน้อยกว่าสี่ ดังนั้นนะคะ ลิมิต ของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สี่ ด้านซ้าย จึงเท่ากับลิมิตแปดลบ สองเอ็กซ์ เมื่อ x เข้าใกล้สี่ ด้านซ้าย อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ เอาสี่แทนเข้าไปเลย เป็นแปดลบสองคูณสี่ แปดลบแปด เท่ากับศูนย์ค่ะ ลิมิตซ้ายเป็นศูนย์ค่ะ มาดูลิมิตขวา เนื่องจาก F x ตอนนี้เอาลิมิตขวามั่งนะคะ ลิมิตขวาก็ x มากกว่า สี่ นั่นเอง f(x) เลยเท่ากับ root x ลบสี่ เมื่อ x มากกว่า สี่ นี่คือด้านขวานะคะ เราจึงเขียนลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ สี่ ด้านขวาได้เป็นลิมิต root x ลบสี่ เมื่อ x เข้าใกล้ สี่ ด้านขวา แทนค่า สี่ เข้าไปเลยนะคะ ก็กลายเป็น root สี่ลบสี่ ได้ root ศูนย์ ตอบ ศูนย์ ค่ะ สังเกตลิมิตซ้ายได้ ศูนย์ ลิมิตขวาได้ ศูนย์ สรุปเลยค่ะ ลิมิตของ f(x) ไม่ต้องไปเขียนอธิบายตรงนี้นะคะ ใช้ f(x) อันเดียวเลย เมื่อ x เข้าใกล้ สี่ เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยากไหมคะ อ่ะ ทีนี้จากโจทย์ข้อนี้นะคะ ครูอยากหาลิมิตของ f(x) ครูไม่เอาตัวที่เป็นจุดเปลี่ยนละ ตรงสีไม่เอาละ ครูอยากได้เมื่อ x เข้าใกล้ ศูนย์ ค่ะ อยากได้ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ ศูนย์ ค่ะ เราใช้สมการบนหรือสมการล่าง ถ้า x เข้าใกล้ ศูนย์ แปลว่าน้อยกว่า สี่ หรือมากกว่า สี่ x น้อยกว่า สี่ ดังนั้นเราใช้สมการล่าง ลิมิตซ้ายก็สมการล่าง ลิมิตขวาก็สมการล่าง เพราะว่า ศูนย์ มันน้อยกว่า สี่ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องแยก เราไม่ต้องแยก ถ้าหาลิมิตของ ศูนย์ เนาะ ศูนย์ เนี่ยอยู่ในช่วงล่าง เราก็เลยเขียนไปเลยรวมไปเลย ไม่แยกเพราะว่ามันใช้สมการเดียวกัน ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ ศูนย์ อ๋อ ตรงนี้ไม่ใช่ f(x) อะ เลือก เลือกฟังก์ชันใช้ไปเลย ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ ศูนย์ เราเลือกเป็นฟังก์ชัน แปด ลบ สองเอ็กซ์ ไปเลย เพราะว่าตัวฟังก์ชันนี้เมื่อเข้าใกล้ศูนย์ด้านซ้ายและด้านขวาก็คือใช้ฟังก์ชันอันเดียวกันก็คือใช้อันล่าง เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ แทนค่า x ด้วยศูนย์เลยลูก กลายเป็น แปด ลบ สอง คูณ ศูนย์ ก็ได้เป็น แปด ลบ ศูนย์ ตอบ แปด ค่ะ อันนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ฟังก์ชันที่อยู่ในรูปช่วงนะคะ อันนี้ค่ะ